รายงานผลการดำเนินงานเดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยนางสาวสุพัตรา เตมีศักดิ์ รับผิดชอบพื้นที่โครงการพระราชดำริบ้านเล็กในป่าใหญ่บ้านหนองห้า ตัวชี้วัดที่หนึ่ง จำนวนข้อมูลสารสนเทศ ได้จัดทำข้อมูลพื้นฐานชุมชนที่รับผิดชอบที่เป็นปัจจุบัน และได้จัดทำเอกสารหลักสูตรการจัดการศึกษาของสถานศึกษา พร้อมทั้งข้อมูลการศึกษาตามอัธยาศัยที่เป็นปัจจุบัน ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียนลงไว้ในเว็บไซต์ ตัวชี้วัดที่สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผน ได้ทำการรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องเพื่อประกอบการจัดทำแผน ร่วมกับเจ้าหน้าที่โครงการพระราชดำริ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้สอดคล้องกับนโยบายจุดเน้น และแนวโน้มการพัฒนา เพื่อให้การจัดทำแผนเสร็จตามกำหนดเวลา โดยนำแผนไปสู่การปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง โครงการชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตรการทำตะกร้าจากเส้นพลาสติก สอง โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต หลักสูตรการให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษ สาม เข้าร่วมนิเทศการจัดกิจกรรมหลักสูตรการปลูกพืชผักสวนครัวแบบเกษตรธรรมชาติ ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และหลักสูตรการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมชุมชนปลอดมลภาวะ ของกลุ่มโซนจังหวัดพะเยา ตัวชี้วัดที่สาม งานตามนโยบายเร่งด่วนหรืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย เช่น สรุปผลการดำเนินงานไตรมาสสาม และสรุปผลการดำเนินงานปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่างแผนการดำเนินงานปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และกิจกรรมต่างๆตามที่ได้รับมอบหมาย ตัวชี้วัดที่สี่ ผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง สามารถนำความรู้ไปใช้ได้ตามเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่ห้า จำนวนความสำเร็จในการส่งเสริมการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย และกิจกรรมฐานการเรียนรู้ในสถานศึกษา ได้ปฏิบัติครบตามแผนที่วางไว้ พร้อมทั้งจัดทำแหล่งเรียนรู้ในชุมชนเกี่ยวกับการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผ้า และได้จัดทำหลักสูตรที่เกี่ยวข้องไว้ใน Google Drive เพื่อง่ายต่อการค้นหา และได้จัดโครงการส่งเสริมอาชีพการทำพวงหรีด โครงการส่งเสริมอาชีพการทำตะกร้าจากเส้นพลาสติก เพื่อการพัฒนาอาชีพและต่อยอดสร้างรายได้ให้ครัวเรือน ด้านฐานการเรียนรู้ ร่วมเป็นวิทยากรโครงการพัฒนาหลักสูตรและสื่อออนไลน์ เพื่อพัฒนาอาชีพ และออกแบบโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆ พร้อมทั้งเผยแพร่กิจกรรมงานศิลปาชีพ การจัดแสดงนิทรรศการต่างๆ ได้นำองค์ความรู้ไปปฏิบัติ ต่อยอดให้กับกลุ่มบุคลากร สฟช.เชียงราย เพื่อนำไปขยายผลในพื้นที่ที่รับผิดชอบต่อไป ตัวชี้วัดที่ หก ได้จัดทำเอกสารผลการปฏิบัติงานที่ดี ผ่านความเห็นชอบจากผู้บริหาร และเผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์ ตัวชี้วัดที่ เจ็ด ได้จัดทำเอกสารงานวิจัยเรื่องการติดตามผลการฝึกอบรมวิชาชีพระยะสั้น หลักสูตรการทำตะกร้าจากเส้นพลาสติกของศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดนเชียงราย และเผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์